ที่เวียดนามได้พักนะฮะก่อนหนึ่งวันสภาพร่างกายเราต้องแข็งแล้วก็ต่างต่ำมาพอสมควร เราในเรื่องของ แน่นอนว่าในเรื่องของการเดินทางก็ทำให้ร่างกายมันค่อนข้างอ่อนล้าอยู่แล้วแล้วเวียดนามเขาก็ได้พักรองาบอย่างเดียวนะครับสภาพความพร้อมของทีมของเรานี่ก็ต้องเช็คความพร้อมของทีมว่ามุ้ยพี่มุ้ยของเราแดนหน้ามันมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อจะหายทันหรือเปล่าส่วนเวียดนามนั้นค่อนข้างที่จะฟูลทีม นะครับแล้วก็บรรยากาศของการแข่งขันด้วยซึ่งไทยไปเยือนเวียดนามก็ต้องยอมรับว่าเวลาไทยไปเยือนทีไรก็มีปัญหาทั้งภายในแล้วก็นอกสนาม นอกจากเหนืออย่างแล้วสภาพเรื่องของจิตใจที่จะผู้เล่นต่อผู้เล่นที่เจอกันอีกความหนักหน่วงของเกมเกมจะสะดุดบ่อยหรือเปล่าจะฟาวกันบ่อยไหมจะตัดเกมกันบ่อยไหมและเหตุปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับการแข่งขันครั้งนี้คือเรื่องของผู้ตัดสินซึ่งผู้ตัดสินคราวนี้เป็นชาวเกาหลีใต้ นะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยโค้ชเป็นชาวเกาหลีใต้ถึงแม้ว่าจะมาทำให้ทีมชาติต่างๆก็ไม่สมควรที่จะจัดมานะฮะเพราะจัดมาอย่างนี้มันก็อาจจะมีปัญหาความ เคลือบแคลงใจอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับฉะนั้นทุกอย่างนี่ต้องยอมรับว่าเราเป็นรองทุกด้านนะครับไปคราวนี้นี่ถือว่าถ้าเอาตัวรอดมาได้โดยลักษณะของการเสมอหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นประโยชน์ต่อต่อทีมเป็นอย่างมากนะฮะแต่ผมกลัวกลัวไม่จะเสมอนะกลัวจะออกหน้าอื่นแต่ไม่รู้หน้าไหนไปคิดตัวเองฮะ